สวัสดีค่ะ พบกับเบลมิตซูกรุงเทพ 2009 อีกครั้งนะคะ วันนี้นะเบลจะพาพี่ๆทุกท่านเนี่ยมาชมรถอเนกประสงค์ของเรานะคะ บอกเลยว่ารุ่นนี้ขายดีสุดๆเลย ใครที่บอกว่ากำลังมองหารถครอบครัวนะคะ ที่เดินทางได้ 7 ที่นั่งเครื่องยนต์นะคะ ตัวนี้ 2,400 ซีซี 181 แรงม้า รุ่นไหนเป็นไม่ได้เลยต้อง Pajero Sport เท่านั้นค่ะ มาดูกันเลยดีกว่า สำหรับรุ่นนี้นะคะเบลบอกเลยว่าจัดหนักจัดเต็มในเรื่องของชุดแต่งให้ค่ะ จะเป็นชุดแต่งของ S-sporty Seat Design นะคะ เริ่มจากข้างหน้ากันเลย ตัวนี้นะคะจะเป็น Pajero Sport GT Plus นั่นเอง ซึ่งตัวนี้นะคะเบลบอกเลยว่าคุ้มสุดๆ ในตัวของชุดแต่งเนี่ยก็จะเป็นตัวครอบกระจังหน้าให้ จะเป็นสีดำเงาแบบนี้นะคะ ตัดกับขอบสีแดงเพิ่มความสปอร์ตมากๆเลย นอกจากตัวครอบฝากระจังหน้าแล้วนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของสเกิร์ตข้างหน้าแบบนี้นะคะ จะเป็นสีดำเงาตัดกับสีแดงนะคะ รับกับตัวรถเลยค่ะ เท่านั้นยังไม่พอนะคะ S-sporty จัดหนักจัดเต็มค่ะ มีในส่วนของสติกเกอร์คอนเซปต์นะคะให้ด้วย สวยงามสุดๆไปเลย ตัวนี้นะคะเบลก็จะแถมเป็นตัวสติกเกอร์เบ้ามือจับนะคะ เป็นลาย Kevlar ตัวนี้เนี่ยกันรอยขีดข่วนได้ดีทีเดียวค่ะ รวมถึงในเรื่องของความทนทานบอกเลย ว่าตัวนี้ทนทานกว่าตัวเบ้าปกตินะคะ เพราะตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นตัวสติกเกอร์ที่ตรงรุ่นแล้วก็เพิ่มความสวยงามในลายของ Kevlar ด้วยค่ะ นี่มีสติกเกอร์ S-sporty Seat Design เป็นไงบ้าง เอาล่ะมาถึงด้านหลังกันแล้วนะคะ ด้านหลังเนี่ยเบลบอกเลยว่าตัวนี้เนี่ยมันจะรับกับชุดแต่งรอบคันเลยค่ะ ในตัวของ ขอบฝาท้ายนะคะ ก็จะเป็นสีดำตัดสีแดงแบบนี้นะคะ รวมถึงสเกิร์ตหลังที่เป็นท่อคู่ เพิ่มความสปอร์ตหรูหรามากยิ่งขึ้นค่ะ มาถึงด้านข้างกันแล้ว ตัวนี้นะคะ Pajero Sport GT Plus ค่ะ เป็นตัว Max นะคะ ขอบ 18 แบบนี้ ลายทูโทน แน่นอนว่าหรูหราแล้วก็สวยงามสุดๆเลย มาถึงตรงนี้กันบ้าง ตัวนี้นะคะลูกค้าเพิ่มเติมไปจะเป็นในส่วนของตัวซุ้มล้อนะคะ ก็จะเพิ่มในเรื่องของความเต็มดูเต็มมากยิ่งขึ้นนะคะ ให้กับรถของคุณลูกค้าเป็นสีดำเงาด้วย ก็บอกเลยว่าคันนี้เนี่ย จบ จบทุกการใช้งานนะคะ แล้วก็ถ้าหากท่านใดนะคะที่สนใจค่ะรถ Mitsubishi ทุกรุ่นเลยเบลสามารถมีแคมเปญนะคะให้กับทุกท่านได้เลือกกันเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นโปรดอกเบี้ยพิเศษนะคะ สิทธิพิเศษข้าราชการลูกค้าเก่า Mitsubishi รวมถึงโปรชุดแต่งจัดหนักจัดเต็มแบบนี้นะคะ รอบคัน ถ้าใครนะคะที่สนใจรถ Mitsubishi ทุกรุ่นเลยนะคะ สามารถติดต่อเบลได้ค่ะ ที่ 0873489666 นะคะ เดี๋ยวเบลจะต้องลาไปส่งรถกันก่อน วันนี้นะคะ คุณลูกค้าเนี่ยอยู่ฝั่งธนเลยนะ แต่ว่ามาซื้อรถที่เบลนะ เบลอยู่มีนบุรี ก็ส่งถึงที่เลยไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ ถ้าใครไม่ว่าจะคุณจะอยู่ที่ไหนนะคะ บอกเลย บอกคำเดียวเลยว่าอยู่ไหนเบลส่งถึงที่เลยค่ะสำหรับวันนี้เบลลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
Style. Style is the answer to everything. A fresh way to approach a dull or dangerous thing. To do a dangerous thing with style is what I call art.